ตามต่อกันที่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ โดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 3 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลทางการเกษตร ลงพื้นที่บ้านวังไคร้หมู่ที่ 3 ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เพื่อที่จะดำเนินการดูดแล้วก็ขนย้ายตอซังข้าวโพดค่ะ ภายหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกร เพื่อลดการเผาในพื้นที่เกษตรค่ะเพราะว่าการเผาเป็นต้นเหตุสำคัญของปัญหาหมอกควันแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 นะคะ ซึ่งตอซังข้าวเนี่ยค่ะที่ขนย้ายออกจากพื้นที่แล้วหน่วยเขาก็จะนำไปใช้ประโยชน์นะคะไม่ได้ทิ้งต่อยอดไปเป็นอาหารสัตว์ไปหมักทำปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นการช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรแล้วก็ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าในรูปแบบของเกษตรหมุนเวียนด้วยการปฏิบัติงานครั้งนี้ค่ะเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่มอบหมายให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้ามามีบทบาทสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะโดยเฉพาะการเผาในพื้นที่เกษตรซึ่งเป็นสาเหตุหลักของปัญหาฝุ่นควันในภาคเหนือ ถ้าดูจากการดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะสามารถลดการเผาตอซังข้าวโพดได้ในพื้นที่มากกว่า200ไร่เลยค่ะแล้วก็ครอบคลุมไปถึง3หมู่บ้านในตำบลวังหมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยนะคะในการขับเคลื่อนแนวทางการลดปัญหา PM 2.5 อย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นรูปธรรมซึ่งโครงการนี้ค่ะไม่เพียงลดมลพิษทางอากาศแต่ว่ายังสามารถสร้างความเข้าใจสร้างความตระหนักรู้ให้กับเกษตรกรได้เห็นถึงความสำคัญของการงดเผาและการเปลี่ยนมาใช้วิธีการกำจัดตอซังข้าวอย่างสร้างสรรค์แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ